มาปลุกเด็กๆกันค่ะ มาแล้วค่ะ ตื่นกันหรือยังคะวันนี้นอนข้างล่างนะคะ เพราะว่าว่า อากาศหนาวมากเลยไม่เอาเข้าบ้านเฮ้ย หนาวจังเลยอุ้ยหนาวจังเลยมาสวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ หนาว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  อืม เป็นไรล่ะเจ้า ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว หนาวหนาวหนาว อืมเปิดไฟก่อน อืมมาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็ว มาทางนี้ ตรงนั้นมันมืดมาทางนี้เร็ว เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวมันบ้าดู เอ้า เหนียว ออกไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้พัง ออกมาลูกออกมาอย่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 าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเอาไม้มาสิเอาไม้มาสิ ไปเข้าไปออกไป ออกไป เป็นอะไรอะเดี๋ยว หึ เป็นไรลูกหึ ดูอะไรกัดอย่ามุดเข้าไป มันมืด ยัง ออกมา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  ออกมา มันมีแมวตัวหนึ่งค่ะ วิ่งอยู่เนี่ย เมื่อกี้เห็นแวบๆพอมันได้กลิ่น ได้กลิ่น กินอะไรลูก แมวมาแอบขโมยกินข้าว หึกินอะไร กินอะไร กินอะไรวะ ไอ้เดี๋ยวสำรวจใจเลย หึ นั่น นั่นกินอะไรลูก หึ จะเล่นจะเล่น อย่าเขาเล่นเขาเล่น เขาเล่น เล่นกันเฉยๆนะลูกไม่ใช่กัด อืม ไอ้นี่ก็เล่นไม่รู้จักเล่น มันไปแล้วมันไปแล้ว เจอยัง หึ เจอยังข้าวเจ้าออกมาเลย เจอยัง หนูดีนะมันหนีทันนะ สวยสวยออกมาสวยสวยออกมา สวย ข้าวสวย ออกมาเร็ว ข้าวเหนียว อันนี้ก็ไปแบบเปาะ ไปไปไป อุ้ยนึกว่าแมว <laughs> ไปครับออกไปลูก ออกไปตรงนี้มันคันมันเปียกด้วยฝนตก ไป ออกไป เหนียว เหนียวออกมานี่เร็วๆ ข้าวเหนียว ตาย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  ดมกลิ่นแมว อย่า อืมสกปรก มันไปแล้วลูกมันไปแล้ว อุ๊ย บอกว่ามันไปแล้ว